เมื่อคือเมื่อวานในตอนกลางวันแสกๆนะครับฝัน ยายมีเดินลงจากศาลไปบอก เอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
อืม
เอาตัวนี้เด้อ มันบอกว่า ห้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับขอนำท่านสู่ช่องไหลซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกมื่อนี้มาที่ศาลหลักกิโลตาจันตาเซยายมี เพื่อสิมาตามตัวเลขจากอาจารย์ยาตายายแห่งหลักกิโล
ตายายเด้อ
เฮียนหลักกิโลให้โชค
ที่ที่ร่างในหลักกิโลก็ดี
เพื่อสินำตัวเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ด้วย
งวดที่ผ่านมาอาจารย์ยาเพิ่นให้
ให้รวย
เจ็ดสองหนึ่งหากไปตัดเลนก็เขาสองเจ็ดพร้อมรัก พร้อมกับเลขหลักกิโล ข้างหน้า สองเจ็ด
จับ
ตรงตรงๆบ่ได้กลับหากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว เอฟ ซี เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เนาะ มาพอถึงแล้วกลับไปพบ กับอาจารย์ยา
โอ้เลยโอ้ยตอน
หรือตายาแห่งหลักกิโลเฮียนหลักกิโลแห่งโชคไปเลยครับ
ให้อยู่ตายา เออตายายเอ้ย
สวัสดีครับตายาอาจารย์ยา
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แห่งหลักกิโลเฮียนหลักกิโลให้โชคตาจันตาเซยายมีเนาะ
ครับ ครับ ครับ
งวดที่ผ่านมาอาจารย์ยาให้ตัวไหนเนาะ เจ็ด
เจ็ดสองหนึ่งครับ
สองหนึ่งไฟตัดเด่นกับเขาได้เนาะ
ครับเขา
ไฟ ไฟตัดเด่นกับเขา
ครับ
สองตัว
ครับ
เพราะมัน ออกสองเจ็ด พร้อมกับเลขหลักกิโลตาจันตาเซยายมีหลักกิโลเฮียนแห่งนี้กะสองเจ็ดบ่ได้กลับตรงๆเลยเนาะอาจารย์ยาเนาะ
ครับครับครับ
มื่อนี้ผมลอยซับน้ำโศก เลขเด็ดน้ำโศก แฟนเพจและ YouTube เลยมาตามตัวเลข กับ ตายาอาจารย์ยาว่า ได้ตัวใดนำไปฝาก เอฟ ซี ไปเชียงโศกเชียงใต้งวดประจำวันที่สอง
ครับ ครับ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างอาจารย์ยาได้
ครับ
โชคได้ตัวเลขฝาก
ครับ
เอฟ ซี ยัง
ได้ได้เลยครับเดี๋ยว กลางวันเมื่อวานเนี่ยผมนอน
ครับ
กำลังนอนอยู่ยายมีเดินลงจากศาลฝันนะครับฝัน
อืมฝันกลางวัน
เดินครับเดินไปหาผมอยู่ศาลนั่น แต่ผมไม่กล้าบอกเมียเนาะไม่กล้าบอกแฟน
อืม
ที่จริงยายมีให้แหละแต่ไม่กล้าบอกเดี๋ยวจะยาว
อืม
ช่วงนี้ผมจะปล่อย
ครับ
ปล่อยให้ เอฟ ซี เลยให้ยาวเลยรอบนี้
ครับ
ครับ ให้ เอฟ ซี รู้เลยให้รู้ทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
ครับนี่ เมื่อคือเมื่อวานในตอนกลางวันแสกๆนะครับฝัน ยายมีเดินลงจากศาลไปบอก บอกว่า ท่าน ผมว่าครับ เอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
อืม
เอาตัวนี้เด้อ มันบอกว่า ห้า เจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ครับห้าเจ็ดเก้า
ยายมีมาบอก
ครับ
ครับ
เมื่อวานครับตอนกลางวัน
ครับ
นี่แหละ แต่เจ้าของชอบ สองเก้า เจ็ดสองเก้าเจ้าของชอบเจ็ดสองเก้า
อืม อาจารย์ยาชอบเจ็ดสองเก้า
แต่ยาย ครับ สองเก้ายายมีบอกห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ครับ
อ๋อ
นี่แหละ นะครับ
เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลข
จากศาลหลักกิโลตาจันตาเซยายมีเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าฝันฝันก็ฝันเกี่ยวกับยายมี
ยายมีบอกครับกลางวันเลยแสกๆผมนอนกลางวันนะครับ
อืม กลางฝันกลางวันแสกๆเลยก็ว่าฝันกลางวันจะฝันแม่นเด้
ฝันกลางวันแสกๆเลยเมื่อวาน
อ่าฝันกลางวันจะฝันแม่นด้วยฝันคิ้วเขาว่า
ก็ หลับอยู่เนาะเห็นเดินลงมาเอ้ยผมว่ายายจะไปไหนหรอกนี่นึกว่าจะไปทางไหนแต่จริงเดินมาหาผมว่า
อืม อืม
หลานผมว่าครับ
อืม
เอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่าอีหยังยาย ห้าเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
ครับ
ห้าเจ็ดเก้า กับศูนย์เก้า
ห้าเจ็ดเก้ากับศูนย์เก้า
ครับห้าเจ็ดเก้ากับศูนย์เก้า
สามตัวกับสองตัวเม็ดเดียวเนาะ
ครับ
อืม
ศูนย์เก้า
แล้วอาจารย์ยากับมักตัวไหนนะเจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้า
อืม
ครับ
เป็นตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ให้ไปเสียงโศกเสียงใต้
ครับ ครับ
หลังจากสงกรานต์เนาะวันวันที่สองพฤษภาคมหลังจากวันแรงงานแห่งชาติก็
ครับวันที่สอง
ให้ร่ำให้รวยกันเนาะ
ครับ
อืม ก็บ่มีมีเลขกับเลขกับบ่หลายเนาะ
มาหลายนะครับนี่
เออใครมันเข่าปังๆคือกับ
ครับ
งวดที่ผ่านมาเด้อตาจันตาเซยายมีพอเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขอสรุปขอบอกตัวเลขกับ เอฟ ซี เนาะเจ็ดสองเก้า เลขชอบของ อาจารย์ยาตายาแห่งหลักกิโล
ครับ
เฮียนหลักกิโลให้โชคพร้อมกับเลขฝัน
ฝันกลางวันแสกๆครับ
ฝันว่ายายมี ที่อยู่บนศาลเนาะ
ครับลงไปบอก
ลงมาบอก
ครับกลางวันแสกๆ
กลางวันเลยฝันกลางวันลงมาบอกห้าเจ็ดเก้า
ครับห้าเจ็ดเก้า
แล้วก็ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
กับศูนย์เก้า
กันหนึ่งหก
มีตัวกันกันไว้หน่อยเนาะ
ครับกันไว้หน่อย
หนึ่งหก นำมาฝาก เอฟ ซี ให้ไปเสียงโชคเสียงทาย
ครับ
ให้ร่ำให้รวยกัน งวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้แอดร้อยซับนำโชค ขอขอบคุณอาจารย์ยาหรือตายาแห่งหลักกิโลเฮียนหลักกิโลให้โชคตาจันตาเซยามี สวัสดีครับ
ครับ
ไม่ต้องเอายาหรอก